สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำชิฟฟ่อนหม้อแกงเผือกนะคะ นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ หม้อแกงเน้นๆนะ เนื้อชิฟฟ่อนก็นุ่มนะวันนี้จะใช้เป็น2ปอนด์เนาะโอเค เรามาเริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่โอจะเจียวหอมแดงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไป100กรัมเนาะ แล้วก็ตามต่อด้วยหอมแดงนะคะ ใช้อยู่ประมาณสัก50กรัมนะคะ แล้วทีนี้เราก็เจียวนะเราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟกลางๆเจียวได้ประมาณนี้สัก 80% นะความสุกนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักเลยเนาะเก็บน้ำมันไว้นะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้นะคะเกลี่ยนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาจะ สุกตรงกลางมากเกินไปโอเค เรามาทำคาราเมลกันนะคะ ตั้งไฟอ่อนนะ ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลทรายขาวนะคะ100กรัมนะ ตามด้วยน้ำเปล่าสัก20กรัมนะคะ แล้วการทำคาราเมลเนี่ย เราสามารถกลิ้งแบบนี้ได้นะคะ แต่ไม่บ่อยนะ ถ้าเกิดว่าข้างๆมันน้ำไม่ทั่วถึงประมาณนี้ เราสามารถกลิ้งได้นะคะ เคี่ยวคาราเมลไปนะ จนให้เป็นสีเหลืองอำพันนะคะ ชอบขมก็เหลืองเข้มนะ ถ้าเกิดชอบแบบหวานหอมๆก็สีประมาณนี้นะคะโอเคนะ พอได้ประมาณนี้แล้ว เราจะยกลงนะคะ ยกลงจากเตานะคะ เทลงในพิมพ์เลยนะคะแม่โอใช้พิมพ์2ปอนด์นะวันนี้นะ เทใส่ในพิมพ์เสร็จก็นี่เราก็กลิ้งให้ทั่วๆนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะแข็งแล้วนะคะ ก็ร้อนนิดนึงหาผ้าจับเวลากลิ้งหน่อยนะคะ แล้วเราจะพักในส่วนนี้ไว้เนาะ เราจะไปทำในตัวของหม้อแกงนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะ ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยนะ3ฟองนะคะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาเนาะใส่ลงไปเสร็จเราจะตีไข่กับเกลือให้เข้ากันก่อนนะคะใช้ตะกร้อมือตีไปเลยเนาะและทีนี้จะใส่น้ำตาลนะคะแม่โอใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ120กรัมนะคะ ใส่ลงไปนะ ใครจะใช้มือคั้นก็ได้นะ เอาแล้วแต่สะดวกนะ อันนี้เป็นเผือกนึ่งสดแล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะ เผือกนึ่งแม่โอใช้อยู่120กรัมเหมือนกันนะคะ แม่โอก็จะตีให้เขาเข้ากันเสร็จพอเข้ากันดีน้ำตาลละลายละแม่โอใส่น้ำมันหอมเจียวไป20กรัมนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยกะทิ อันนี้ก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ250กรัมนะ แล้วก็จะคนนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ พอส่วนผสมเข้ากันดี ไม่มีเนื้ออะไรเป็นก้อนๆแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเทนะ เทลงบนเนี่ย คาราเมลของเรานะ เขาจะแข็งนะคะ แข็งประมาณนี้เลยนะ และทีนี้ก็ก่อนเทนะคะ เราใช้กระชอนกรองก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้หม้อแกงที่ละเอียดนะคะ นี่นะเทลงไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบไม่หนามากก็ลดอัตราส่วนลงสัก1ส่วนนะคะอ่ะโอเคพอเสร็จจากหม้อแกงแล้วเรามาทำเนื้อชิฟฟ่อนนะคะอันนี้เป็นไข่แดง3ฟองเบอร์1นะคะน้ำมันนะคะแม่โอใช้น้ำมันคาโนล่า30กรัมจะใช้น้ำมันยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแล้วก็กะทินะคะ40กรัมนะคะใส่ลงไปเนาะแล้วก็ตามต่อด้วยเกลือป่นนะคะ1/4ช้อนชานะคะแล้วก็แม่โอจะใส่ผงเผือกนะอันนี้เป็นผงเผือก10กรัมเนาะ ก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันได้ประมาณนี้แล้วนะคะแม่โอก็จะนำแป้งอันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ60กรัมเนาะผงฟูนะผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ ร่อน ส่วนผสมให้หมดเลยนะพอร่อนเสร็จก็ใช้ตะกร้อมือนะคะตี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 ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะนี่นะ พอได้แบบนี้ละเราพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยว เราจะไปตีไข่ขาวกันนะคะ ก็ไข่ขาวก็ใช้อยู่3ฟองนะคะเบอร์1เนาะตีไปเลยนะคะ พอได้ฟูหยาบประมาณนี้แล้วใส่น้ำตาลนะคะ40กรัมแต่ทยอยใส่สัก3รอบนะคะแล้วเราก็ตีไปนะตีไปเรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็พอไข่ขาวเราได้ที่เห็นไหมเขาจะเงาสวยแบบนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกันนะนี่เห็นไหมที่เรา เนี่ยเราจะมาผสมกันเลยนะคะไข่ขาวก็เหมือนกันนะคะแบ่งตีแบ่งผสมสัก3รอบนะคะใช้ตะกร้อมือผสมนะคะพอได้ที่แล้วเราใช้พายนะคะตัดฟองอากาศหน่อยนะคะแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเทใส่ในหม้อแกงนะคะการอบขนมตัวนี้เราจะรองน้ำร้อนนะคะนี่หาถาดมารองหน่อยนะคะเพื่อที่จะใส่น้ำร้อนนะการรองน้ำร้อนนะต้องเอาถาดรองกับพิมพ์ขนมเรานะคะเราก็จะเทเนื้อชิฟฟ่อนของเราลงไปเลยเนาะนี่เทลงไปนะคะพอเสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปอบนะคะการอบนะ การอบเราต้องวอร์มเตาไว้ก่อนเลยนะวอร์มตั้งแต่เราเริ่ม ตีส่วนผสมเลยนะคะวอร์มไว้นะไฟ160นะคะแม่โอจะอบอยู่ประมาณสัก60นาทีรองน้ำร้อนด้วยนะเนี่ยการรองน้ำร้อนก็ลักษณะอย่างนี้นะคะ บางคนเอาไปน้ำร้อนวางที่เค้กวางที่เค้กมันจะไม่นุ่มนะมันจะฝืดคอนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะพอครบ60นาทีแม่โอจะเอาน้ำร้อนออกนะคะ ยกออกมาเนาะ แบบนี้นะคะแล้วก็จะนำไปอบไล่ความชื้นอีกนะสัก10นาทีนะคะนี่อบต่อนะพอถึงเวลาครบ10นาทีเห็นไหมก็ออกมาละหน้าตึงเป๊ะสวยงามนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะ เอาเค้กออกจากพิมพ์นะคะก่อนจะนำออกจากพิมพ์นะคะใช้มีดแซะ ด้านข้างนะคะ แซะ หม้อแกงนะให้เขา หลุดออกจากขอบพิมพ์นะ แล้วก็ตะแคง นะแม่โอจะตะแคงคาราเมลออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาไปเลอะกับตัวเค้กมากจนเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะแล้วก็พลิกคว่ำออกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเค้กกับเนื้อ หม้อแกงของเรานะคะนี่ออกมาแบบนี้เห็นไหมหม้อแกงเยอะมากนะถ้าเกิดใคร แบบว่าฉันไม่ชอบเยอะใช่ไหมฉันก็ลดลงนะคะปริมาณค่ะแล้วก็เวลาจะตัดนะเราก็ใช้มีดนะรอให้เย็นก่อนก็ได้ค่อยตัดนะคะใช้มีดแบบนี้เลยนะกดลงใครมีมีดตัดเค้กก็มีดตัดเค้กนะคะ ถ้าเกิดจะใช้มีดแบบนี้ก็ต้องคมนิดนึงเนาะนี่การตัดก็ตัดแบบนี้แหละนะคะพอถึงอันนี้ก็กดลงแล้วก็ลากออก โอเคนะเราก็จะ มาแต่งกันนะคะการแต่งเราก็จะใส่เผือกนึ่งนะหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะหั่นเป็นท่อนเต๋านะคะใส่หอมแดงเจียวลงไปใส่ตกแต่งเพิ่มสีสันด้วยใบเตยหน่อยนะคะ แล้วทีนี้สุดท้ายนะคะขอฝากร้านหน่อยนะคะถ้าเกิดใครสนใจเครื่องตีไข่ช้อนตวงถ้วยตวงนะคะตะกร้อมือนะคะสามารถสั่งซื้อที่เพจแม่โอขายของได้เลยนะช่วงนี้เปิดรับออเดอร์กันตลอดนะคะนี่ก็ตกแต่งนะประมาณนี้นะคะเค้กนะคะโอเคงั้นแม่โอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ